สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาษาญี่ปุ่นกับ Beam Sensei นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับคันจิค่ะ คันจิก็คือตัวอักษรจีนนะคะ ที่ถูกนำมาใช้ในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งจำเป็นมากนะคะในการเขียนอ่านเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่ชอบแล้วก็จะไม่ถนัดคันจิด้วยนะคะ เพราะว่าภาษาไทยของเราไม่ได้ใช้คันจิ ดังนั้นนะคะแอปพลิเคชันนี้ช่วยคุณได้ เดี๋ยวมันใช้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ บีมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน ก็เลยอยากมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ไปเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแอปพลิเคชันนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นขอซูมเนาะ เห็นนะว่าเป็นโทรศัพท์ เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ search ว่าคันจิจิเต็นนะคะ คันจิจิเต็นพจนานุกรมคันจินะคะ ถ้าใครพิมพ์คำนี้ไม่ได้ เดี๋ยวบีมจะพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นแปะไว้ให้ แล้วก็ก๊อปเข้าไปแปะนะคะ อันแรกเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่นี่อันนี้หน้าตาแบบนี้ ลงไลน์เสร็จแล้วก็เปิดนะคะ พอเรากดเปิดโปรแกรมนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้ หน้านี้ให้ทำอะไรนะคะ หน้านี้ก็คือให้เราเขียนคันจิตัวที่เราไม่รู้นะคะอ่าสมมติเราอยากจะหาตัวนี้ เราหาตัวนี้ลองเขียนดูนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ เป็น เอ๊ะ เดาว่าเราเขียนตัวนี้ตัวนั้นหรือเปล่านะ แล้วก็หาว่าตัวที่เราเขียนคือตัวที่เราอยากจะเขียนนะคะ คือตัวไหน อ่า เป็นตัวนี้ กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาแบบนี้เลย สีแดงนี่คืออะไรนะคะ คือคือลำดับเส้นนะคะ สีแดงนี่คือเส้นที่หนึ่ง แล้วพอเรากดเลื่อนไป มันก็จะเป็นเส้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นบอกลำดับเส้นวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะบอกด้วยว่าเสียงจีนอ่านยังไง เสียงญี่ปุ่นอ่านยังไงนะคะ นอกจากนี้ทำอะไรได้อีกนะคะ แล้วกดโชว์ไซอันนี้ เป็นอะไรอธิบายเพิ่มเติมนะคะอ่ะมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ แล้วก็บอกว่าคำนี้นะคะ เขียนตัวเป็นแบบนี้ อ่านเสียงจีนว่าอย่างนี้ อ่านเสียงญี่ปุ่นว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างด้วย เช่นติดกับคำนี้เป็นอย่างนี้ ติดกับคำไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็อยู่ในเด็กญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เขาจะเรียนกันตอนเท่าไหร่ เขาก็จะแยกไว้ให้นี้นะคะ เป็นนักเรียนญี่ปุ่นจะเรียนตอนปสองนะคะ อุ้ยแล้วเราอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย อ่ะ กลับไป ทำอะไรได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเนาะ กดทางนี้ก็คือกโมโดรุคือกลับไปนะคะ ลิสโต ลิสโตก็คือตัวคันจิที่มีทั้งหมดในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่มีที่คนญี่ปุ่นใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือเรียกว่าโจโยคันจินะคะ เต็มเลย พอกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ กดเข้าไป มันก็จะบอกลำดับเส้นนะคะ แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมเหมือนเดิม ออก ออกกดด้านบน และอันนี้นะคะก็เป็นอันกลางเนี่ยนะคะ เป็นประวัติที่เราได้ค้นหาไปว่าเราหาคำว่าอะไรไปบ้าง มันก็จะบันทึกไว้ ต่อไปนะคะ คัคุนินก็คือเป็นการทดสอบว่าเราเขียนถูกเส้นจริงไหม อ่า สมมุติว่าตัวไหนดีล่ะ ตัวง่ายๆเนาะ ตัว ตัวนี้ละกัน อ่ะ ตัวนี้ มันก็จะมาให้แบบนี้ เอาทำยังไงกับมันล่ะคะเนี่ย สมมุติว่าเราเขียนแบบนี้ แบบนี้ อุ้ย ผิดนะคะ เราเขียนลำดับเส้นผิด ถ้าเขียนได้ถูกก็คือต้องแบบนี้ แล้วค่อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นการตรวจสอบตัวเองได้ว่าเราเขียนถูกหรือเขียนผิดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมากๆเลย กลับไป อันสุดท้ายเป็นการตั้งค่านะคะ ไม่ต้องสนใจก็ได้ หวังว่าทุกคนจะชอบแอปพลิเคชันนี้นะคะ พอดีบีมไปเปิดเจอแล้วบีมชอบมากเลย คืองี้เขียนแล้วมันแบบเออเพลินดีอะเอาออกไงเนี่ย กลับมา อ่ะวาดรูปเล่นได้ด้วย บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแอปพลิเคชันคันจินี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะ โหลดฟรีด้วย บ๊ายบาย おやすみいい夢見てねราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีนะคะ